ครับ สวัสดีครับ ผม นายกุ้งนะครับ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยนะครับ ก็ผมจะมา นำเสนอ เรื่องกฐินปี 63 หลวงพ่อรวยนะครับ ว่า ทำไมกฐินปี 63 ถึงเลื่อนไป ที่เลื่อนไปเพราะว่า โรคโควิดระบาด ใน ปี 63 ครับ ก็เลยเอาเหรียญกฐินไปแจก อนามัย ชาวบ้าน อันนี้ที่ผมได้ข่าวมานะ ฟังก็ได้แค่นี้นะครับ ข้อมูลแค่นี้นะครับ ก็ทำมาประมาณสัก คร่าวๆอ่ะสัก ประมาณ100,000 เหรียญมั้งฮะ ก็กฐินก็มี จอง 2,000 2,500 แล้วก็ วางจอง 2,500 ทั้งหมดละ 3,500 รวมเลทด้วยนะฮะ รวมเลทข้อมือนะฮะ 3,500 ก็มีจะให้ดูที่ว่าผมได้มาก็เช่ามาเมื่อไม่กี่วันนี้ฮะ ก็ ดูนะครับ ครับ นี่นะฮะ ก็ผมดูจากกล้องโทรศัพท์นะฮะเนี่ย นะอันนี้เนื้อฝาบาท เนื้อฝาบาท แล้วก็ ข้างหลังก็จะมีโค้ดนะฮะ โค้ดรวยนะฮะ ตรงนี้ฮะ โค้ดรวยตรงนี้ฮะ เนี่ย สวยนะครับ เหรียญสวยนะครับ สวยมาก เนื้อเนี่ย ไม่มีสะดุดเลยฮะ เรียบมาก เงามาก เนื้อตึงครับเขาเรียกเนื้อตึง ครับ ผมเพิ่งไลฟ์สดเรื่องพระตรงนี้นะครับ ฮะ ดูฮะ ครับ อันนี้เก็บอยู่ในซองนะฮะเก็บอยู่ในกล่อง นอนกล่องนะครับ เนี่ย มีโค้ดชัดเจนฮะ แคปซูมได้เลยครับแคปแล้วก็ซูมภาพได้เลย ไม่ค่อยชัด ดูฝากล่องนะครับ กฐิน 63 นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ซีลอย่างดีนะฮะ ซีลจากวัดนะฮะ